เพราะคนไทยเราในการยอมรับคนคนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรที่ยากมาก
โอ้โห
ถูกไหมฮะ
จริงๆ
แม้กระทั่งคนที่ทำความดีที่สุดพอถึงเวลาเขาก็จะต้องมีมารที่จะต้องมาคอยด่า
จริง
มาคอยตำหนิ
โอ้โห
คอยจับผิดจับถูกถูกไหมท่าน
เราต้องมาแก้ค่านิยมของคนไทยไงที่คนไทยสังคมไทยมีค่านิยมว่าจงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัยไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกินถูกไหม
ถูกครับ
คนดีก็เลยไม่อยากทำดีคนบ้าคนเลวมีอำนาจก็เลยโอ้โหลุยกันใหญ่ ไม่เป็นไรครับ
ครับ
เพราะว่าในดีมีเลวในเลวมีดีอย่าท้อ
อ่าฮะ
เราต้องมาร่วมด้วยช่วยกันองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมที่ทำรายการให้ความสำคัญเรื่องอย่างนี้แหละครับเราต้องมาช่วยกันเราจะมารวมพลคนดีๆที่
ครับ
จะมาสร้างค่านิยมใหม่ว่าจงทำดีให้มันเด่นจะเป็นไร องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมจะคุ้มภัยให้ท่านเดินอย่างเงี้ยหรือว่าให้จงทำดีให้มันเด่นจะเป็นไรกฎแห่งกรรมจะคุ้มภัยให้ท่านเดินเห็นไหม
อืม
ถ้าเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม
ครับ
ถ้าเชื่อเรื่ององค์กรที่จะปกป้องคนดีให้มีที่ยืนแล้วเราก็จะทำให้คนดีออกมาทำการเมืองออกมาทำความดีแล้วคนเลวเนี่ยมันจะแพ้ภัยไปเองใช้มาตรการทางสังคม
ท่านอธิษฐานเวลาจำกัดนะฮะผมขอ
ครับ
สั้นๆช่วงท้ายนิดนึง ผมว่าโครงการที่ท่านทำอยู่ก็เป็นไอดอลอยู่อย่างหนึ่งนะครับแม้กระทั่งเป็นเงินที่ไม่ได้เยอะแยะมากมายแต่ท่านก็รณรงค์ให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมกับสังคมแล้วก็เป็นโครงการที่ดีด้วยขออนุญาตช่วงท้ายสั้นๆในการประชาสัมพันธ์สัก1
ฮะ
นาทีนะท่าน
อ๋อครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับในสิ่งที่ลุงแดงกำลังทำนี้ก็คือวันนี้เรามาเปิดสวิตช์หัวใจในการที่จะเอาความเครียดออกจากใจเอาความสุขเข้าไปแทนที่ไม่ว่าท้องที่ไหนจะมีความทุกข์
ครับ
อย่างไรอย่างเช่นล่าสุดนี้เหยี่ยวไฟที่ช่วยดับไฟป่าที่ลำปางเขาดับทั้งวันทั้งคืนเหนื่อยมากตอนกลางคืนมีวันเหนื่อยจนรถไฟวิ่งมากลางคืนแล้วชนเขาเสียชีวิต
อืมครับ
แล้วครอบครัว ลูกสาวสองคนลำบากผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยกันหมดละ แต่ว่าเราก็อยากให้สังคมเนี่ยได้มาร่วมด้วยช่วยกัน โดยที่คนไทยเราเนี่ยดีมากๆคนไทยเราไม่ทิ้งกันเริ่มจากท่านรองอธิบดีผู้พิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัวกลางที่กรุงเทพก็คือท่านอุไรรัตน์น้อยสุวรรณท่านก็มาบอกลุงแดงว่าคนลำปางต้องช่วยกันนะคนกรุงเทพจะไปช่วยด้วยเพราะสงสารเขาแล้วเราก็ร่วมกันแล้วไปร้องเพลงและได้เงินมาบริจาคช่วยครอบครัวไป
ครับ ครับ
60,000 กว่าบาทเมื่อบ่ายวันนี้นี่เองอันนี้ก็เป็นสิ่งเล็กๆแต่ยิ่งใหญ่ก็อยากจะฝากให้ทุกคนไทยทุกคนร่วมด้วยช่วยกันเราไม่ทิ้งกันครับ
ครับ อืมครับ ครับอย่างน้อยเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยกันส่งเสริมเอาละฮะท่านพอดีเวลาจำกัดนะครับผมก็เป็นผู้หนึ่งเหมือนกันในเรื่องที่อยากจะรณรงค์ในเรื่องของการสร้างจิตสำนึกไม่ว่าแต่เรื่องแค่ไฟป่าอย่างเดียวผมว่าการสร้างจิตสำนึกกับสังคมเป็นอะไรที่สำคัญมาก วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านอธิษฐานวงใหญ่มากเลยนะครับที่วันนี้มาร่วมพูดคุยในมุมมองแง่ๆหนึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากมายและก็ให้ความรู้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับท่านอธิษฐานครับ
ครับขอบพระคุณเช่นกันครับสวัสดีครับ
ครับ ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเวลา